สวัสดีครับ พบกับมาสเตอร์โด่งกับคลิปวิดีโอการเรียนการสอนกิจกรรมกลางแจ้งนะครับ วันนี้นะครับเรายังอยู่ในทักษะการเคลื่อนไหวร่างกายนะครับ เรื่องการกระโดดสลับเท้า ก่อนที่เราจะเริ่มเรียนนะครับมาสเตอร์โด่งมีเพลงให้เด็กๆ ไปร้องเล่นเต้นประกอบเพลงกันนะครับ เพลงนี้มีชื่อว่า Hello Hello ถ้าพร้อมแล้วเราไปเต้นประกอบเพลงกันเลยนะครับ ไปกันเลยครับ
Hello, hello. Can you clap your hands? Hello, hello. Can you clap your hands? Can you stretch up high? Can you touch your toes? Can you turn around? Can you say hello? Hello, hello. Can you stamp your feet? Hello, hello. Can you stamp your feet? Can you stretch up high? Can you touch your toes? Can you turn around? Can you say hello? Hello, hello. Can you clap your hands? Hello, hello. Can you stamp your feet?
ต่อไปนะครับ เราเข้าสู่ท่าการบริหารของเราด้วยกันมีทั้งหมด สองท่าในวันนี้นะครับ เป็นท่าการเตะและต่อยมวยไทยนะครับอ่าท่าแรกของเรานะครับเป็นการต่อยหมัดตรงนะครับอ่าให้เด็กๆยืนเท้านำและเท้าตามนั่นเองนะครับ เท้านำด้านหน้าและเท้าอยู่ด้านหลังนั่นเองนะครับกำหมัดไว้นะครับ ต่อย one two อ่าจะลักษณะนี้นะครับ ถ้าพร้อมแล้ว ten time ครับ one two three four five six seven eight nine ten อ่าท่าแรกของเราเป็นท่าต่อยหมัดตรงนะครับ ต่อไปนะครับท่าที่สองของเรานะครับ จะเป็นท่าเตะนั่นเองนะครับ เราต้องตั้งการ์ดไว้ตลอดเวลานะครับ เตะนะครับอ่านะครับ สลับเหมือนกันนะครับ เตะไม่ต้องสูงมากนะครับ ให้พอดีพอดีนะครับ พร้อมแล้ว ten time ครับ one two three four five six seven eight nine ten ต่อไปนะครับเราจะเข้าสู่กิจกรรมของเรากันแล้วนะครับวันนี้นะครับเรายังอยู่ในทักษะการเคลื่อนไหวร่างกายเรื่องการกระโดดสลับเท้านะครับอุปกรณ์ของเรานะครับ มาสเตอร์โด่งนะครับอยากให้เป็นกล่องนมนะครับที่ใช้แล้วก็ได้หรือไม่ยังมีนมอยู่ก็ได้นะครับอ่าวางนะครับให้เป็นนะครับคู่เดี่ยวคู่เดี่ยวและคู่และก็เดี่ยวนะครับ ของมาสเตอร์โด่งนะครับเป็นฮูลาฮูปนั่นเองนะครับวางไว้สามอันนะครับ ส่วนด้านนี้จะเป็นกล่องนมของเด็กๆก็ได้นะครับสอง อ่านะครับถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเด็กๆนะครับมาดูตัวอย่างจากมาสเตอร์โด่งก่อนนะครับ อ่าอันแรกนะครับกล่องนมสองอันคู่นะครับให้เด็กๆกางขา เป็นฮูลาฮูปอันเดียวเด็กๆไม่ต้องใช้ก็ได้นะครับให้กระโดดขาเดียว นะครับเสร็จแล้วสลับเท้าเป็นเท้าคู่ แล้วก็เดี่ยว นะครับ คู่แล้วก็เดี่ยว อ่าเสร็จแล้วนะครับอ่าคราวนี้เดี๋ยวเราจะทำกลับนะครับคราวนี้เป็นเดี่ยวก่อนนะครับ เดี่ยวแล้วคู่ เดี่ยวแล้วก็คู่ เดี่ยวแล้วก็คู่นะครับอ่าเป็นไงบ้างครับเด็กๆอ่าเดี๋ยวเด็กๆดูตัวอย่างจากมาสเตอร์โด่งรอบที่สองนะครับ อ่าถ้าพร้อมแล้วดูนะครับ คู่ ขาเดียวแล้วก็เท้าคู่ขาเดียวแยกเท้ากว้างๆเล็กน้อยนะครับจะได้ไม่เหยียบนะครับแล้วก็เดี่ยว นั่นเองนะครับอ่าคราวนี้กลับนะครับ ข้างเดียวแล้วก็คู่กันนะครับข้างเดียวแล้วก็คู่กัน ข้างเดียว อ่าเป็นไงบ้างครับเด็กๆมาสเตอร์โด่งนะครับอยากให้เด็กๆนะครับทำ อย่างน้อยประมาณนะครับ สัก สามถึงสี่ รอบก็ได้นะครับหรือว่าห้ารอบก็ได้อยู่ที่กำลังของเด็กๆเองครับ ต่อไปนะครับเราจะเข้าสู่ท่าการยืดกล้ามเนื้อด้วยกันนะครับอ่ามีทั้งหมดสองท่านั่นเองนะครับท่าแรกนะครับให้เด็กๆนะครับ แยกเท้าออกนะครับพอสมควรนะครับ แล้ว บิดมือทั้งสองข้างไปจับที่ด้านหลังของเรานะครับปิดตัวค้างไว้นะครับ one two three four five six seven eight nine ten อ่านะครับคราวนี้สลับข้างกันนะครับ one two three four five six seven eight nine ten ต่อไปนะครับท่าที่สองนะครับให้เด็กๆยังอยู่ในท่าแยกเท้านะครับก้มตัวลงไปนะครับแตะที่ ข้อเท้าของเราอ่ามาสเตอร์โด่งจะหันข้างๆนะครับไม่งอเข่านะครับเราค้างไว้นะครับ ten time เหมือนกัน one two three four five six seven eight nine ten ต่อไปนะครับเราจะมาสรุปกิจกรรมของเรากันในวันนี้นะครับ ประโยชน์ที่เราจะได้รับในวันนี้นะครับหนึ่งนะครับ ทำให้กล้ามเนื้อมัดเล็กและมัดใหญ่นะครับให้มีความประสานสัมพันธ์กันนั่นเองสองนะครับเด็กๆสามารถแสดงออกด้วยความสนุกสนานนั่นเองนะครับ สามนะครับ เป็นการออกกำลังกายที่ ไม่ต้องใช้พื้นที่มากมายนั่นเองนะครับก่อนจบคลิปนี้นะครับมาสเตอร์โด่งนะครับต้องขอขอบคุณนะครับท่านผู้ปกครองนะครับทุกๆท่านมากๆเลยนะครับ และ ขอขอบคุณเด็กๆทุกๆคนที่ตั้งใจทำกิจกรรมในวันนี้นะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย